ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาสิไปออกทริปครับ
ได้บูบูจาน
เราต้องไป กันทั้งหนาด้านไว้
มื้อนี้เฮาก็สิไปไกลเติบอยู่เดินทางประมาณเที่ยวหมากแหลกก็สิฮอด
พม่าบุกมาแล้วได้ F16 เข้า
โอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ยังไม่จ่ายน้ำดู
พุ่นน่ะจะว่าอยู่ไกล
ไปน้ำทางไป
พี่เอกลักษณ์ที่เหลือ
ผู้ใดใช้ขายาวน้ำทางเด้อครับ F16 ก็อยู่ไส
ตามมาเด็ก
คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อ
ๆของคน
ฉลาดย่อมเป็นโง่ของคน
มึงรู้พี่น้องเรียนต้นจ้า
เหมือนเดินทางไกล
ไปทอดวัดอาบน้ำพอดีแล้ว
เออ
ไปฮอดวัดมีฮอด
อาบน้ำก่อนแล้ว
เครื่องเสียงตุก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 
ระวังระวัง ระวังเด้อ
ตากลับพวกยังตั้งอยู่ดี
เรียนต้นชาติแท้
ไปก็แท้เลยครับ เชียร์ GPS ครับ ขาดหมดขาดกู
พูนเบิ่งรถ
สวัสดีครับ
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อครับอย่าย่างพาปลาเขาเพิ่นเพิ่นสิด่า ย่างน้ำคันแท้เอา
คนฉลาดย่อมเป็นโง่ของคน
โอ้ย
เอามาผิดหลัง
เป็นหยังคือบ่ให้คนตาดีย่างนำก้นว่าย่างนำหน้าซั่นเด้ ให้คนตาบ่ดีย่างนำหน้า โอ้ จังแม่นซะ ให้คนตาดีแหน่ย่างแหมสู
งัวอะไรวะ
แปลนแล้วแปลนแล้ว มาเสียพ่อใหญ่พ่อใหญ่พามานี่ นี่มานี่
อะไรวะ โอ้
เชิดสิงโตใส่ตุ้งแช่ด้วย ต้นตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่ตุ้งแช่ โอ้
โอ้งัวอะไรเรื่องงัวเลย
อ้าวมองเลย
มองแล้วครับจังหวะนี้
ตอนนี้ทุ่งหญ้ากว้างอบิดบิดสองตัวกำลังมองหน้า
ดูด้วยทางในกระเป๋ามา
นี่เลยบ่เห็นเหมือน
ครับพี่น้องอบิดบิด เออก็ให้อัน คนตาดีย่างออกคนตาบ่ดีเลย อยู่เรียกจะเห็นคนตาบอดย่างนำหน้าคนตาดีก็ บ่ได้เอามานำ คนผิวดีๆเสียหมดเดี่ยมเพิ่งกับนึงเลยมัน สิงโตตัวใดน่ะ ตุ้งแช่จักบาทวะ
ล่างานได้บ่ว่ามื้อนี้
โอ้เฟี้ยงไปแต่อัดดีแท้นอนี่เนาะ ว่าได้หลายก้อนนี่นี่ โอ้ โอ้ ลูกสาวครับ เอาลูกสาวมาตากแดด บางคนผิวขาวๆตากแดดแหล่กาดตาดเลย อ้าว สิงโตมีหางด้วย ตุ้งแช่ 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 ตุ้งตุ้งแช่ จะเป็นพากันเฮ็ดไปทั่วเนาะ หมอนี่ก็ เอ้า หอบสาดแล่น ไข่หอบสาดเนาะ โอ้ เขา โอ้ แปลว่าอยู่นี่น้ำท่วมเลยนี่ บักหอยเชอรี่หลายๆครับพี่น้อง
โอ้ ฮ้อนจังเลย
นี่ว่าผิวเสียหมดแล้วนี่ ที่แรกคือออกหนาอยู่วะ
แล้ว แล้ว บ้า เติมพลังก่อน
เอาบีดบีดมาแล้ว ย่างไปพ่อห้ายี่หน้ามาเลย
ไอ้เคยลองยำกันเลยต้น บ่รู้ เขาเจ้าคือว่าสาดมันอยู่กลาง
โอ้ เฟี้ยงงาม เฟี้ยงงามหลาย เฟี้ยงงามหลายเนี่ย
แซ่บเนาะ
ได้อยู่นี่ได้ 20 กว่าก้อนนี่ ไอ้เนี่ย
ได้อยู่บ่ไอ้
พอ
เห็นบ่คลิปไหนในติ๊กต็อก คลิปทหารนะ บอกแม่กู เอากูมาตากแดด บอกแม่กู เอากูมาตากแดด เออ
อ๋อ คือมีฮอยรถแมคโคร
โอ้ย สบู่เสียใส่วะ
พักบ่ เรียกตนข้าผู้เฒ่าหน่อยเด้อ โอ้ ปาดไกลเติบเลยนี่ กลับคืนติ สบู่ตก อ๋อ สองคนเฮ็ดสบู่ตกวะ เอาแล้ว สบู่ตกสองคนเด้อ มือแสกก็มีท่องเป็ดครับสบู่ตกครับ โอ้ยแล้วตัวลูกสาวหน้าบูดผู้อยู่อยู่ มึงหน้าลูกสาวข่อย หน้าบูดขึ้นหน้าลิง เอาตัวสิ
เดี๋ยวถ่ายทีมงาน
บอกแล้วอย่าห้าวอย่าห้าว
คนโง่ย่อมเป็นฉลาดของคนเหยีย
ห้าวห้าว
ไปตายอีหลีมัน พัดลมมาเปิดที่หอนนะ
เพียงไหนสบู่ตกอ่ะ
ไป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 ใกล้ห้อยแล้วครับ
คือนั่นท่านได้พักอยู่
ปาดแล้ว
สบู่โต๊ะบาทเดียวยังละไทยได้แหละ
เอาไปอีหลีห้ากินสิ้นวันบ่เหรียญ ว่าหันถาเล็กหน่อยครับ คนฉลาดย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด คือบ่ยางน้ำทางดีๆพอ เขาเจ้าล้อมน้ำออกจับติ
รวดน้ำนี่ดิ
โอ้ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับเด้อคันเล็ดตวนก็ได้ ยืนนะ อย่าคุกเข่าย่างแหม อุ้ย แอวแปะหักวะ เอาสองคนซ้ำกันเลยพากันคุกเข่าย่างเนาะ ครับเดี๋ยวฮอดแล้วสิบอกเด้อครับพี่น้องครับผม ว่าสิไปไสครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะเมื่อครับเด้อพี่น้อง บาทเถอะครับ